การตรวจหาเชื้อ เอ เอฟ บี สเมียร์ด้วยกล้องจุลทรรศน์
สำหรับการตรวจหาเชื้อ เอ เอฟ บี ด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ ถ้าหากว่าเป็นโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ย ก็จะเป็นการตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ธรรมดานะคะ ก็คือการย้อมสีด้วยเทคนิคของซิลเนลสันนะคะ ก็คือจะทำให้เมื่อมองใต้กล้องแล้วเนี่ยตัวเชื้อจะติดสีแดงนะคะ เป็นวิธีง่ายราคาประหยัดนะคะ เพียงแต่ว่า การตรวจด้วยวิธีนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีปริมาณเชื้อเพียงพอนะคะ อย่างน้อยนะคะ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตัวนะคะ ต่อเสมหะ หนึ่ง ซีซี นะคะ เราถึงจะตรวจเจอภายใต้กล้องนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการตรวจกล้องจุลทรรศน์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นชนิดแบบเรืองแสงนะคะ อันนี้เราก็จะย้อมตัวเชื้อด้วยสารเรืองแสงที่เรียกว่าโอโรมีนโอนะคะ ก็เป็นการดูด้วยกล้อง fluorescent microscope นะคะ ซึ่งความแตกต่างของทั้งสองวิธีก็คือว่า แบบเรืองแสงเนี่ยกล้องจุลทรรศน์ก็จะมีราคาแพงกว่านะคะ แต่แพงกว่าก็มีความไวในการ ตรวจมากกว่านะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ความไวในการตรวจเนี่ยถึงร้อยละสิบนะคะ แต่ข้อจำกัดของการตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์นี้นะคะ ทั้งสองวิธี ข้อจำกัด ก็คือว่าไม่สามารถแยกเชื้อ เอ เอฟ บี ที่พบนะคะว่าเป็น ที บี หรือว่าเป็น non-tuberculosis หรือว่า เอ็น ที เอ็ม นะคะ ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ไม่สามารถแยกได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่สามารถบอกได้ภายใต้กล้องนะคะ ว่าเชื้อที่เราเจอนั้นเป็นเชื้อดื้อยาหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ก็ไม่สามารถบอกได้เช่นเดียวกันว่าเชื้อที่ตรวจเจอ มีชีวิตอยู่หรือว่าเป็นเชื้อที่ตายแล้วนะคะ หากต้องการดูความมีชีวิตอยู่ของเชื้อจำเป็นที่จะต้องส่งเพาะเลี้ยงเชื้อเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานนะคะ สำหรับระยะเวลาการรายงานผลนะคะ ในเรื่องของการตรวจหาด้วย เอ เอฟ บี เนี่ยก็ การันตีอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือภายในหนึ่งวันนะคะ ก็สามารถทราบผลแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสไลด์ที่นำมาแสดงให้ผู้เรียนได้ทราบนะคะว่าถ้าหากว่าเราเราดูผ่านใต้กล้องจุลทรรศน์แบบธรรมดา เราก็จะเห็นว่ามี พื้นที่ติดสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็คือจะเป็น background ที่เป็นพวก epithelial cell หรือ neutrophil นะคะ สำหรับตัวเชื้อก็จะติดสีแดงนะคะ ในขณะที่การดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบเรืองแสงนะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวเชื้อเนี่ยติดสารเรืองแสงนะคะ แล้วก็ โดดเด่นชัดขึ้นมาเลยนะคะว่าเป็นตัวเชื้อภายใต้ background สีดำนะคะ